ชายที่โคตรจะหล่อและมีสาวๆตกหลุมรักเขามากมาย แต่คนที่จูงเขาอยู่แม่งโคตรขี้เหร่เลยเกรียนทำเรามาดูคู่รักที่แสนหวานชื่นคู่นี้กันนะครับ
อะ มากูไม่เอามาเออ
เกรียนทำและนี่คือชุดสุดเซ็กซี่ที่เธอจะใส่ยั่วผัวของเธอคืนนี้
ยันเช้าค่ะ
เกรียนทำและนั่นคือหนูน้อยลูซี่ อนาคตของหนูอยากจะทำอะไรจ๊ะ
หาผัวค่ะ
เกรียนทำจอร์ดกะหรี่ที่แกไปได้มาเมื่อวานน่ะอร่อยไหมเพื่อน
คุณไปหากะหรี่ที่ไหนมา
ก็กะหรี่ที่มึงเพิ่งแดกหมดไปไงอีดอก เงียนทำและนี่คือชายหนุ่มที่สัญญากับแฟนว่าจะไม่กินเหล้าอีกแต่เขาแอบมากินหน้าโรงแรมแบบนี้
ไม่ไม่ ไม่ กูละเมอเดินลงมาไม่
เกรียนทำและนี่คือฝ่ายบุคคลที่รู้เรื่องทุกอย่างแต่ยกเว้นเรื่องหัวใจของผมที่รักคุณ
ทำใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยมาพูดนะ
เกรียนทำเดวิดคือชายที่ออกกำลังกายเพื่อหาซิกแพคของเขา แต่เมียของเขาก็อ้อนให้พาไปกินมันฝรั่งทอดทุกวัน
แม่งเอ้ย
เกรียนทำรู้หรือไม่ในกลุ่มต้องมีคนที่โง่ที่สุดอยู่หนึ่งคนไอ้เฮียเนี่ยละ
พ่อมึงอะ
เกรียนทำหญิงคนนี้จะรู้หรือไม่ว่ามีคนที่จดจ้องเธออยู่ข้างหลัง
อย่าบอกนะว้ายโอ้ยผัวกูเอง
เกรียนทำสาวๆกลุ่มนี้มักจะรวมตัวกันเพื่อนั่งรอดูหนุ่มฮอตใช่ไหมล่ะ
ให้แบ่งรู้ เธอก็น่ากินนะโทมัส
เกรียนทำหญิงสาวคนนี้กำลังเดินท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งมีต้นไม้อยู่ตรงนั้น ต้นใหญ่ใช้ได้เลยเนี่ย
มึงมันเฮี้ยจริง
เกรียนทำด้วยกล้ามอันทรงพลังตอนนี้เขาพอที่ไปแก้แค้นไอ้จิมมี่ที่แกล้งเขาตอนป .2 แล้ว
มึงโดนแน่ไอ้จิมมี่
เกรียนทำคู่รักที่กำลังหวานชื่นและเขาก็ไม่รู้เลยว่ามีเป็ดบินอยู่บนท้องฟ้า เป็ดช่างสวยงามจริงๆชายคนนี้มาที่ป้ายรถเมล์ทุกวันเพื่อล่อลวงสาวแซ่บหืมใช่ได้
ๆอีดอก
เกรียนทำและนี่คือเวลาที่เขาจะขอหญิงสาวคนนี้แต่งงาน ไม่ไม่ไม่กูเป็นตุ๊ดอีดอกกูเป็นตุ๊ด
เขียนทำ
ค่ำคืนนี้หญิงสาวสามคนมีแผนเดียวกัน ลากผู้ชายกลับบ้าน
อือหือ
เกรียนทำเธอได้ยินมาว่าถ้าเกิดเตะตู้ตัวหนังฟรีจะออกมา แต่เธอได้ยินมาผิด เกรียนทำเสียงตดปูดใหญ่เมื่อกี้ต้องเป็นเสียงจากพวกเธอแน่นอน
อีนี่ จะบ้าละ
เกรียนทำหนึ่งในผู้ชายกลุ่มนี้จะมีคนหนึ่งที่หำโคตรใหญ่ นั่นคือผมเองไม่เกี่ยวกับพวกเขาหรอก
แหมสัตว์กวนตีน
เกรียนทำหญิงสาวสุดสวยควรจะเหมาะกับดอกไม้งามๆ
แหมชมขนาดนี้ก็เขินแย่เลย
เกรียนทำผมเห็นหญิงสาวคนนี้เดินไปมาสักพัก แสดงว่าเธอหาห้องน้ำอยู่สิท่า
ขี้จะเล็ดละ
เกรียนทำคนที่ติวเสร็จมักจะจูบกันจริงหรือไม่
เอ้ยเดี๋ยวมันจะผัวกู
หญิงสาวสองคนกับการตั้งใจส่องหนุ่มๆที่กำลังว่ายน้ำอยู่ด้านล่าง
แล้วเธอละเมื่อไหร่จะเถิด
เกรียนทำถึงหญิงสาวคนนี้จะอายุ 60 แล้ว แต่เธอก็ยังมีหวังนั่งรอชายในฝัน
อีดา
เกรียนทำและนี่คือศพของผัวเธอที่แอบไปมีกิ๊กและเธอตีหัวตายเมื่อคืน
ตีด้วยสากเลยล่ะ